คนเราจำเป็นต้องมีศาสนาไหมครับอาจารย์
ไม่จำเป็นเราต้องเข้าใจคำว่าศาสนา ศาสนาแปลว่าคำสอน ดังนั้นใครก็ตามมีคำสอนแปลว่ามีศาสนา จบแค่นั้นเลยในบัตรประชาชนไม่จำเป็นต้องใช้คำว่าพุทธก็ได้ไม่จำเป็นต้องใช้คำว่า ศาสนาใดก็ได้ไม่จำเป็นศาสนีศาสนังหรือศาสนาเนี่ยแปลว่าคำเทศสอนของศาสนานั้นๆ ถ้าเรายึดหลักหลักธรรมของศาสดาคนใดคนหนึ่งนำหลักคำสอนนั้นมาปฏิบัติตามนั่นแหละเราเป็นคนพุทธเรียบร้อยแล้วเพราะเราปฏิบัติตามพุทธะ ศาสนาแปลว่าคำสอนพุทธะแปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรมศาสนาพุทธจึงเป็นคำสอนของพุทธะ แค่นั้นเลยเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าเราอ่ะดังนั้นถ้าเราปฏิบัติตามหลักคำสอนนี้เราเรียกตัวเองว่าเป็นคนพุทธแต่แม้เราเอาชื่อตัวเองเอาศาสนาไปใส่ในบัตรประชาชนแต่เราไม่มีหลักธรรมไม่ปฏิบัติตามหลักคำสอนนั่นก็ไม่ขึ้นชื่อว่าเป็นคนพุทธเพราะอะไรไม่ปฏิบัติตามหลักคำสอนดังนั้นคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่ว่าจะไปอยู่ในผู้ใดศาสนาใดคนใด แล้วเขาปฏิบัติตามหลักคำสอนนั้นนั่นแหละเรียกว่าคนพุทธเพราะฉะนั้นคนพุทธไม่ใช่ไปกำหนดกฎเกณฑ์ว่าเรานับถือหรือไม่นับถืออยู่ที่เราปฏิบัติตามได้หรือปฏิบัติตามไม่ได้ใครปฏิบัติตามหลักคำสอนคนนั้นย่อมมีความสุขใครปฏิบัติตามหลักเกณฑ์หลักการหลักธรรมที่พระเจ้าทรงบัญญัติไว้ได้คนนั้นย่อมพ้นจากความทุกข์ได้พระองค์จึงบอกไงว่าใครก็ตามที่ปฏิบัติตามอริยมรรคมีองค์แปดไม่ว่าอริยมรรคมีองค์แปดเนี้ยหลักคำสอนเนี้ยจะไปอยู่ในศาสนาใดก็ตามถ้าศาสนานั้นมีการสอนอริยมรรคมีองค์แปดศาสนานั้นย่อมบรรลุธรรมได้แต่ศาสนาใดก็ตามไม่มีการสอนอริยมรรคมีองค์แปดศาสนานั้นย่อมถึงแก่การบรรลุตามธรรมไม่ได้ดังนั้นเราไม่เกี่ยวข้องกับศาสนาเกี่ยวกับการปฏิบัติตามหลักการเหตุผลตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าแล้วพระองค์ยังทิ้งท้ายไว้อีกว่าอะไร ใครก็ตามที่บูชาพระพุทธเจ้าพวกเราเนี่ยบูชาพระพุทธเจ้ากันหมดเลยใครก็ตามจะบูชาพระพุทธเจ้าด้วยการบูชาแบบอามิสบูชาเช่นการถวายข้าวพระพุทธการถวายน้ำเปล่าการถวายดอกไม้ธูปเทียนการถวายเครื่องบวงสรวงต่างๆการบูชาด้วยอิงอามิสแบบนี้เนี่ย ยังมีผลมากแต่ขาดอานิสงส์มากรวมทั้งการบูชาแบบนี้ไม่ขึ้นชื่อว่าการบูชาพระพุทธเจ้าอย่างสูงสุดแต่การบูชาพระพุทธเจ้าอย่างสูงสุดเนี่ยคือการลงมือปฏิบัติบูชาโดยการบูชาตามหลักคำสอนของพระองค์คือปฏิบัติตามคำสอนนั่นแหละขึ้นชื่อว่าการบูชาพระพุทธเจ้าอย่างสูงสุดการบูชาแบบอิงอามิสมีข้าวของเครื่องใช้บูชาการบูชานี้ไม่ได้แก่พระองค์พระองค์เป็นผู้ยืนยันเองด้วยซ้ำไปไม่ใช่อาจารย์พูดเองนะพระองค์บอกว่าการบูชานี้ไม่ได้แก่พระองค์แต่การปฏิบัติบูชานั่นแหละเราได้ด้วยแล้วก็เป็นการสรรเสริญบูชาพระพุทธเจ้าอย่างสูงสุดด้วยด้วยการปฏิบัติบูชาพระพุทธเจ้าจึงบอกว่าอะไรการปฏิบัติบูชานี้มีผลยังไงบ้างให้เราเนี่ยพึ่งตนพึ่งธรรม มีธรรมเป็นประทีปมีธรรมเป็นสรณะมีตนเป็นประทีปมีตนเป็นสรณะไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะเป็นอยู่นั่นหมายความว่าเราต้องเอาธรรมะมาปฏิบัติตามในการใช้ชีวิตของเรานั่นจึงขึ้นชื่อว่าเป็นการทำตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า
ไฟแรงตลอด
ไม่ได้โดนปุ่มนะเป็นที่ไมค์จริงๆนะ
อ๋อ
อ่า พระพุทธเจ้าเลยบอกว่านั่นแหละเรียกว่าการปฏิบัติตามหลักคำสอนของพระองค์โดยสูงสุดเมื่อการล่วงไปแห่งเราตถาคตจงเอาธรรมก็ดีวินัยก็ดีเป็นศาสดาสืบต่อไปแก่พวกเธอทั้งหลายให้ใช้หลักธรรมหลักวินัยไม่ให้ใช้อย่างอื่นใช้ธรรมะนี่แหละยึดติดใจไว้ถ้าเรามีธรรมในใจผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราตถาคตเพราะนั้นนี่คือหลักธรรมหลักเกณฑ์หลักการที่อาจารย์ขอฝากไว้กับพวกเราทุกคนในนักศึกษามหาวิทยาลัยรังสิตให้พวกเราเนี่ยตั้งใจในการศึกษาหลักธรรมพระพุทธเจ้าไม่ได้ยากเราฟังจากอาจารย์เห็นไหมง่ายๆไม่ได้ยากไม่จำเป็นต้องมีภาษาบาลีมาเกี่ยวข้องไม่จำเป็นต้องมีภาษาพระมันเป็นหลักการหลักเกณฑ์แค่เรารู้จักหลักเกณฑ์ชัดๆสี่อย่างรู้จักให้ได้ว่าทุกข์คืออะไรรู้จักให้ได้ว่าต้นเหตุของความทุกข์เนี่ยมันคืออะไรรู้จักให้ได้ว่าเวลาทุกข์มันดับมันดับไปยังไงแล้วรู้วิธีในการดับมันให้ได้ว่าความทุกข์มันเกิดมันต้องใช้วิธีอะไรในการเข้าไปดับเราเข้าใจในหลักเกณฑ์สี่ตัวนี้เมื่อไหร่เราจะเข้าใจหลักการในการใช้ชีวิตหมดเลยแล้วเราจะดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้องโอกาสในการผิดพลาดคลาดเคลื่อนจะยากมากเพราะอะไรเราเดินตามหลักความจริงของโลกคำสอนพระพุทธเจ้าเป็นเรื่องของความจริงในโลกไม่ใช่เรื่องของความเชื่อไม่ใช่เรื่องของความงมงายไร้สาระไม่ใช่เรื่องของพิธีกรรมแต่เป็นเรื่องของความจริงความจริงนี้จะทนต่อการเพ่งพิสูจน์ความจริงตามหลักคำสอนนี้จะเป็นอากาลิโกถูกต้องตรงจริงไม่ถูกจำกัดด้วยกาลและเวลาไม่ว่าจะเปลี่ยนไปกี่ยุคไม่ว่าจะเปลี่ยนไปกี่สมัยจะเป็นรุ่นพ่อรุ่นแม่เราเป็นรุ่นเราหรือเป็นรุ่นลูกหลานเราธรรมะนี้จะยังคงเป็นของมันเช่นนั้นเองไม่มีทางแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างอื่นเพราะหลักสัจจะความจริงมันทนต่อการพิสูจน์เช่นการเกิดการแก่การเจ็บการตายการร้องไห้ผิดหวังมันจะยังคงเป็นของมันเช่นนั้นเองไม่มีทางแปรปรวนไปเป็นอย่างอื่นร้อยปีที่แล้วความทุกข์ก็เป็นแบบนี้ปัจจุบันความทุกข์ก็เป็นอย่างนี้อนาคตความทุกข์ก็ยังคงเป็นแบบนี้มันจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงวิธีการในการแก้ไขความทุกข์ในอดีตที่ผ่านมาก็เป็นวิธีนี้ในปัจจุบันก็เป็นวิธีนี้ในอนาคตข้างหน้าก็เป็นวิธีนี้ไม่มีทางแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างอื่นนั่นแหละเรียกว่าอากาลิโกธรรมะนี้ควรแก่การโอปนยิโกน้อมเข้ากลับมาหาตัวเองปฏิบัติตามธรรมให้สมควรแก่ธรรมนี้และธรรมะนี้เป็นเอหิปัสสิโกควรเรียกกันและกันเนี่ยมาได้ยินได้ฟังในหลักธรรมหลักเกณฑ์หลักการนี้เพื่อให้แต่ละคนปฏิบัติตามรู้เห็นตามความเป็นจริงแล้วเดินออกจากความทุกข์ได้เช่นเดียวกับที่เราปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมาแล้วนี่คือหลักธรรมที่อาจารย์ฝากไว้กับนักศึกษาม.รังสิตทุกคน
สาธุครับ